ทุกคนคะขอแนะนำการสร้าง AI ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งแล้วกันเนาะเข้าไปสร้างใน Messenger ค่ะทุกคนนี่คือเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เจอคำว่า AI ใช่ไหมสร้างไปเลยจ้า ตามที่เราวงกลมนะ หลังจากนั้นนะคะ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จทุกคนก็สร้างคำอธิบาย AI ตัวละครที่เราต้องการให้ตัว AI ของเราเป็นนะคะ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ ทุกคนก็ออกไอเดียเองได้เลยนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ออกจากหน้า Messenger ไปที่หน้าโปรไฟล์ตัวเอง ไปที่คำว่าแชทกับ AI นะคะ ทุกคนคะก็พิมพ์ตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยจ้า พอมาถึงหน้านี้แล้วทุกคนถ้าเราพึงพอใจกับบทบาทที่ได้เลือกแล้วก็จิ้มที่ถัดไปจ้า รอเขาสร้างภาพสักครู่นะคะ รอประมาณ 3-5 วิเท่านั้นนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่ไงเราได้มาแล้วนะคะ เป็นตาแก่คนนี้นะคะ กดถัดไปจ้า แล้วก็ตั้งชื่อได้เลย เราชอบคำว่าตาแก่นะคะ เอาชื่อนี่แหละ ปึ๊บ ถัดไป ปึ๊บ จิ้ม ถัดไป ปึ๊บ กดสร้างค่ะทุกคนค่ะ
คือ
พอมาถึงหน้านี้แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าแชร์ข้างบนใช่ไหมนะคะ อย่าเพิ่งแชร์ค่ะ เราก็ทักทายคุยกับ AI ของเราสักเล็กน้อยนะ เพื่อเป็นการเช็คว่าทำงานดีไหมอะไรยังไงนะคะ หลังจากนั้นสำเร็จแล้วนะคะ หน้านี้สำเร็จแล้วให้ทุกคนออกจากหน้านี้ไปที่หน้า Messenger นะคะ เรามาตามหาตัวละครที่เราสร้างเมื่อกี้ค่ะ พอเราขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วตาแก่อยู่นี่นะคะ เข้าไปคุยกับตาแก่ก่อนใน Messenger นะคะ จิ้มเข้าไป ก็เป็นหน้านี้แล้วนะคะ หน้า Messenger ของเราแล้วก็ทักทายตาแก่นิดนึงนะคะ ลองคุยกับ AI ของเราก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนเห็น 3 จุดที่อยู่ข้างบนขวามือของเราใช่ไหม เจอ 3 จุดแล้วก็จิ้ม 3 จุดเข้าไปค่ะ จะมีคำว่าแชร์ เราก็กดแชร์เลยค่ะทุกคนคะ ตอนนี้มาสู่หน้านี้แล้วนะคะ ก็พิมพ์ชื่อของตัวละครเราไปสักหน่อยนะคะ ตาแก่ตาเฒ่าอะไรก็พิมพ์ไปค่ะ หลังจากนั้นนะ ทุกคนก็จะเห็นโพสต์ที่คำว่าโพสต์ที่อยู่ขวามือของเรากดโพสต์ได้เลยค่ะ เข้ามาเช็คตาแก่ในหน้าโพสต์ของเรานะคะ นี่ไง ตาแก่อยู่ตรงนี้แล้ว แสดงว่าทุกคนทำสำเร็จนะคะ หวังว่าทุกคนจะทำได้ง่ายกว่าคลิปแรกที่เราแนะนำนะคะ เอาไปลองทำกันดูขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้กับ FB ไวๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้เราใต้คลิปหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ